พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายคาถาธรรมบทว่า ถ้าว่านักปราชญ์เพิ่งเห็นความสุขอันไพบูลย์ได้ เพราะยอมสละสุขพอประมาณ พระผู้มีปัญญาเล็งเห็นความสุขอันไพบูลย์ ก็พึงสละความสุขเล็กน้อยเสีย ความสุขของมนุษย์ก็มีหลายระดับ ตั้งแต่ความสุขจากการมีทรัพย์ สุขจากการได้ใช้จ่ายทรัพย์ สุขจากการไม่มีหนี้และสุขจากการประกอบการงานที่ไม่มีโทษ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความสุขของคฤหัสถ์ ซึ่งเป็นเพียงสุขเล็กน้อย เพราะยังมีความทุกข์เจือปนอยู่มาก ส่วนความสุขที่แท้จริง ต้องเกิดจากการทำใจให้หยุดนิ่ง เป็นความสุขที่ละเอียดกว่า ประณีตกว่า ปราศจากเครื่องกังวลใจ ไม่ติดข้องอยู่กับสิ่งภายนอก และจะมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นใหญ่ในตัว เป็นอิสระ แต่ความสุขยิ่งกว่าการได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มากมายหลายเท่านัก บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน แม้ท่านจะสมบูรณ์ไปด้วยลาภยศสรรเสริญหรือสุข ในกามคุณมากเพียงใด ท่านก็ยอมสละความสุขภายนอกเหล่านั้น เพราะมองเห็นว่ามันไม่จีรังยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นเครื่อง ร้อยลัดให้เป็นห่วง เป็นกังวลอยู่ตลอดเวลา ขาดความเป็นอิสระในตัว ท่านจึงมุ่งแสวงหาความสุขภายใน อันเกิดจากวิเวก ที่ประเสริฐกว่าการได้ครอบครองมหาสมบัติทั้งหลาย เหมือนอย่างเตมิยราชกุมารบรมโพธิสัตว์ ผู้กำลังสร้างบารมี เพื่อมุ่งไปสู่การได้บรรลุสุข อันเกิดจากการประพฤติวิเวก ท่านมีดวงปัญญาสว่างไสว จึงสอนตัวเองได้ตั้งแต่แรกเกิด ยอมสละสุขทางโลก คือการครองราชสมบัติ เป็นธรรมิกราช ผู้สามารถครอบครองทวีปทั้งสี่ ซึ่งท่านถือว่าเป็นความสุขที่อิงอามิส และมีปริมาณนิดหน่อย ไม่นานก็เบื่อหน่าย อีกทั้งยังเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ภัยใหญ่หลวง ในสังสารวัฏอีกด้วย ซึ่งลูกๆที่ได้ติดตามรับฟังกันเป็นประจำ ก็คงเห็นอัจฉริยภาพ ของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งสู่การบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วว่า ท่านมีมโนปณิธานยิ่งใหญ่เพียงใด ซึ่งในวันนี้ เราจะได้มารับฟังเรื่องราวการบำเพ็ญ เนกขัมมบารมีของท่านกันต่อนะจ๊ะ พระเตมียราชกุมาร ทรงเห็นว่าสารถียังไม่รู้ และยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์สู้ทนทำมา ไม่รู้ถึงมโนปณิธานของพระองค์ว่าเป็นเช่นไร จึงได้ตรัสอธิบายให้เข้าใจ และยืนยันความประสงค์ว่า พระองค์จะไม่เสด็จกลับอย่างแน่นอน แล้วทรงสรุปว่าที่พระองค์สู้สาอดทนมายาวนานถึง16 ปี เพียงเพื่อปรารถนาจะพ้นจากความเป็นกษัตริย์ และบัดนี้เมื่อความปรารถนาสำเร็จแล้ว จึงไม่ต้องการที่จะหวนคืนสู่พระนครอีก แต่จะขอบวชบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าแห่งนี้ สุนันทสารถี ได้ฟังพระดำรัสของพระราชกุมารแล้ว ก็ยังมองไม่เห็นคุณค่าของการบวชว่าจะมีประโยชน์อย่างไร มองเห็นแต่ประโยชน์ที่เกิดกับประเทศชาติแบบโลกว่า ถ้าหากพระราชกุมารกลับไปครองราชย์ ประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรือง จึงกราบทูลให้พระราชกุมารกลับพระนคร อีกทั้งเป็นห่วงพระราชกุมารว่า จะได้รับความลำบากพระวรกาย และมองไม่ออกถึงความสะดวกปลอดภัย ในการอยู่ป่าตามลำพัง มองไปรอบทิศก็มีแต่พยันตรายรอบด้าน จะหาความสงบกายสงบใจได้อย่างไร จึงได้ทูลแนะแนวทางอื่นว่า ข้าแต่พระราชกุมาร การบวชอยู่ในป่าเหมือนคนไม่มีทรัพย์ ไม่มีบุตร และภรรยาที่คอยสงเคราะห์ให้ความอบอุ่น จะมีความสุขได้อย่างไร เมื่อพระองค์ได้ครองราชย์ ย่อมมีพระราชทรัพย์มากมาย และยังสามารถทำบุญให้ทาน สามารถรักษาศีล ชำระหนทางไปสวรรค์ได้ การบวชเสียแต่ยังหนุ่มจะมีประโยชน์อะไร พระโพธิสัตว์ตรัสว่าสุนันทสารถี เธอจงฟังและคิดดูให้ดี ครั้งเรายังเป็นทารกแรกเกิดได้ไม่นาน ครั้งนั้นพระชนกของเรา อุ้มเราให้นั่งบนตัก แล้วตรัสสั่งข้อความว่า จงฆ่าโจรคนหนึ่งด้วยหอกอันคม จงจองจำโจรคนหนึ่งด้วยคือคา จงเฆี่ยนโจรคนหนึ่งให้ตายด้วยหวายหนาม แล้วจงเสียบโจรคนหนึ่งให้ตายอยู่บนหลาว เราได้ฟังรับสั่งอันหยาบคายร้ายกาจ ที่พระชนกตรัสแล้วก็สะดุ้งกลัว ไม่ต้องการเสวยราชสมบัติ ถึงแม้เราไม่ได้ง่อยเปรี้ยก็ต้องแกล้งทำเป็นง่อยเปรี้ย ไม่ได้เป็นใบ้ก็ต้องแกล้งทำเป็นใบ้ ไม่ได้หูหนวกก็ต้องแกล้งทำเป็นหูหนวก ก็ต้องการพ้นจากราชมณเฑียรนั้นให้ได้ สุนันทสารถี ชีวิตนี้เป็นของน้อย มีความปลื้มใจเพียงนิดหน่อย แต่ประกอบด้วยทุกข์มากมาย เราจะอาศัยชีวิตอันนิดหน่อยนี้ ก่อเวรใหม่ให้เพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องไปตกอยู่ในอบายตลอดกาลยาวนานเพื่อประโยชน์อะไร ท่านจงรู้อย่างนี้เถิดสารถี การบวชเป็นหนทางสว่าง ที่จะทำให้พ้นจากอกุศลกรรม มีปาณาติบาตเป็นต้น และมีโอกาสว่างเพื่อบำเพ็ญกุศลธรรม คือฌานและปัญญาให้บังเกิดขึ้น เราเห็นคุณประโยชน์ดังนี้จึงออกบวช พรหมจรรย์ของเราสำเร็จแล้ว เราออกบวชแล้วย่อมไม่มีภัยจากที่ไหน สุนันทสารถี ใคร่ครวญตามพระดำรัสนั้น ก็เห็นจริง ตามที่พระกุมารตรัสแล้วทุกประการ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแรงกล้า มีสติเตือนตนได้ว่า พระราชกุมารนี้ ไม่ทรงอาลัยในสิริราชสมบัติเลยแม้แต่น้อย ทรงทิ้งราชสมบัติโดยไม่มีความเยื่อใย เหมือนบ้วนก้อนเขระ ทรงยอมทนทุกข์ทรมานอยู่เป็นเวลานาน เพียงเพื่อให้พ้นจากราชมณเฑียร แม้จะทรงทุกข์ยากเพียงไร ก็ไม่ทำลายความตั้งใจเดิมที่จะออกบวช แล้วตัวของเราเล่า จะมามัวห่วงใยชีวิตที่กำลังบ่ายหน้า ไปสู่ความตายทำไมกัน อย่ากระนั้นเลย เราจะออกบวชพร้อมพระองค์ในวันนี้แหละ ครั้นตัดสินใจดังนี้แล้วจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระราชกุมาร ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระบาทด้วยเถิด ขอพระองค์โปรดอนุญาตให้ข้าพระบาท ได้บวชตามพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระราชกุมารทรงฟังคำอ้อนวอนของ สุนันทสารถีแล้ว ก็มีพระทัยปิติยินดี แต่ก็ทรงดำริว่า หากเรายินยอมให้เขาบวชตอนนี้ ผู้คนทั้งหลายก็จะคิดว่า พระเตมียราชกุมาร ได้หายสาบสูญไปพร้อมกับสุนันทสารถี เห็นทีว่าพระองค์คงจะถูกยักษ์จับกินเสียแล้วเป็นแน่ หากไม่มีผู้ใดกราบทูลให้พระชนกพระชนนี ทรงทราบความเป็นไป ทั้งสองพระองค์ก็คงจะไม่ส่างจากความเศร้าโศก การบวชของเราในครั้งนี้ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใหญ่ เราควรบอกข่าวการบวชของเราแด่พระชนกชนนี พระพี่เลี้ยงนางนม และกุมารทั้ง500ผู้เป็นสหายของเราให้ได้ทราบ เมื่อพระประยุรญาติได้ทรงทราบแล้ว ก็จะทรงโสมนัสรีบเสด็จมา การแสดงธรรมโปรดพระชนกและพระชนนี ให้ทรงพระเจริญในกุศลธรรมก็จะสะดวก การบวชของเราก็จะมีคุณค่าต่อมหาชนเป็นอันมาก ดำริเช่นนี้แล้ว จึงทรงยับยั้ง ตรัสบอกสารถีว่า สุนันทสารถี บัดนี้เธอยังไม่สมควรบวชอยู่กับเรา เพราะเธอยังเป็นหนี้หลวงอยู่ ฉะนั้นเธอจึงนำราชรถกลับไปคืนเสียก่อน เธอควรที่จะกราบทูลพระราชบิดา และพระราชมารดาของเราให้ทรงทราบ ความจริงเสียก่อน เพื่อเปลื้องความเป็นหนี้นั้น และกราบทูลให้พระประโยชน์ญาติของเรา ทรงทราบความจริง หากเธอยังมีความศรัทธาที่จะออกบวชตามเรา จึงค่อยกลับมาบวช เพราะคนผู้ไม่มีหนี้จึงจะบวชได้ การบวชโดยความเป็นไทยอย่างนี้ คนทั้งหลายก็จะไม่นินทา แม้ท่านผู้แสวงหาคุณธรรมทั้งหลายก็สรรเสริญ สุนันทสารถีฟังพระดำรัสแล้ว ก็ดีใจมาก ที่จะได้โอกาสออกบรรพชา แต่ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี เพราะถ้าหากตัวเองไปแล้ว เมื่อกลับมาใหม่พร้อมกับพระราชาและเหล่าข้าราชบริพาร หากไม่เจอพระราชกุมาร ก็อาจถูกกล่าวหาว่าโกหก สุนันทสารถีจะแก้ไข สถานการณ์นี้อย่างไร กลายมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาส นา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์